ถัดจากไร่ทอร์นาโดนครราชสีมา พวกเราก็เดินทางเข้าสู่ตัวบุรีรัมย์ และได้แวะนอนที่บ้านสวนผาหินสักหนึ่งคืน ซึ่งบรรยากาศที่นี่เรียบง่ายแต่มีความสวยงามในตัวของมัน ได้มาพักที่นี่ก็เหมือนมาพักบ้านญาติผู้ใหญ่ ร้านหญ้าสีเขียวๆที่ดูสบายตา และอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มองแล้วทำให้ใจของเราสงบ สามารถตกปลาและนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ ลานกางเต็นท์รองรับได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เต็นท์ ห้องน้ำมีสองห้อง มีลานก่อไฟไว้คลายหนาว ใกล้กับชุมชน ค่ากางเต็นท์เพียงคนละ หนึ่งร้อย บาทต่อคืน
สวัสดีบ้านสวนผาหินบุรีรัมย์